สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งเชลซีครับเรามาดูข่าวเชลซีในช่วงเช้าของวันนี้กันดีก่อนครับว่าจะมีข่าวอะไรที่จะกันบ้างเชลซีช่วงเช้าวันนี้ พรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลอุ่นเครื่อง คู่ระหว่างอาร์เซนอลปะทะกับทางเชลซี โดยกันที่ปืนใหญ่ผลงานช่วงปรีซั่นนั้นเริ่มเข้าที่นะฮะหลังซิลชัยสองนัดรวดล่าสุดที่ลงสนามความพร้อมจัดปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองนำทัพทางด้านของสิงห์บลูอยู่ในช่วงมั่นใจเฮมาสองเกมติดต่อกันแล้วแดนน่าจะไว้ใจแทมมี่อับราฮัมเป็นตัวทีเด็ดในศึกฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรในช่วงค่ำคืนวันนี้ โดยเงินที่ผลจะเป็นการปรีวิวฟุตบอลนะฮะศึกกระชับมิตรในวันนี้ที่จะเป็นอาร์เซนอลเจอกับทางเชลซีจะเตะกันเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปที่สนามเอมิเรตส์สเตเดียมบ้านของปืนใหญ่อาร์เซนอล โดยในงานนี้เรามาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่าครับเริ่มจากฝั่งทางอาร์เซนอลกันก่อนครับกันงานนี้พระพักปืนใหญ่ทีมดังจากทางภารกิจกำลังเตรียมความพร้อมสู้ศึกในฤดูกาลใหม่ที่ผ่านมาลงสนามอุ่นเครื่องไปแล้วสามนัดผลงานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักชนะหนึ่งเสมอหนึ่งและก็แพ้ไปหนึ่งซึ่งเกมล่าสุดนะฮะคือการเล่นแบบสนามปิดถล่มเอาชนะวัตฟอร์ดมาได้สี่ต่อหนึ่งความพร้อมของทีมก่อนจะลงสนามแมตช์นี้ทีมเพิ่งจะได้ตัวเบนไว้กองหลังคนใหม่เข้ามาสู่ทีมทว่าน่าจะยังไม่ได้ลงเล่นในเกมนี้อีกนานคนที่น่าจะยังไม่มีชื่อก็คือบูบากาโยซาก้าปีกทีมชาติอังกฤษที่เพิ่งจะกลับมาซ้อมส่วนแกนหลักรายอื่นนั้นพร้อมลงทำศึกอย่างแน่นอนโดยคาดกันว่าในเกมนี้ทางอาร์เตต้าเนี่ยจะจัดชุดใหญ่ลงเล่นในเกมนี้แนวรุกก็จะมีปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองอเล็กซองลากาเซตและก็เอมิลสมิธโปรส่วนด้านกลางก็จะเป็นโทมัสปาเต้คอยเป็นห้องเครื่องด้านแนวรับเนี่ยใช้ร็อบโฮลดิ้งกับทางปาโบมารีเป็นคู่เซนเตอร์นั่นเอง ส่วนสภาพความพร้อมของทางฝั่งเชลซีนั้นงานนี้ทัพสิงห์บลูทีมแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลที่ผ่านมาเข้าแคมป์ฝึกซ้อมเตรียมสู้ศึกในฤดูกาลใหม่อย่างเต็มที่ก่อนหน้านี้ลงสนามเตะแมตช์อุ่นเครื่องไปแล้วหนึ่งนัดและก็สามารถเฉือนชนะบอร์นมัธมาได้แบบฉิวเฉียดไปสองต่อหนึ่งโดยสภาพทีมก็จะลงฟาดแข้งกันเกมนี้นักเตะหลายคนก็กลับมารายงานตัวกันแล้วจะยังขาดพวกกลุ่มนักเตะทีมชาติอังกฤษและก็อิตาลีที่ยังได้ต้องพักหลังจากไปลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบ มาขณะที่การเสริมทัพทีมก็ได้คว้าตัวมาคัสเบเตเนลี่อดีตนายทวารฟูแล่มเข้ามาสู่ทีมแบบไม่มีค่าตัวเกมนี้โทมัสทูเคิลกุนซือทางทีมจะส่งจิโมแวนเนอร์ลงเป็นกองหน้าตัวเป้าและก็มีคารามัสสันโอดอยกับทางฮาคิมซีเยสเป็นปีกสองข้างส่วนด้านกลางรอสวัคลีจะยืนคุมเกมรับร่วมกับทางเดนนี่เดริงวอเตอร์ ขณะที่แนวรับนะฮะจะให้มาเรงซาลูอิสเบเกอร์และก็อันเดสคิเทนเซนยืนเป็นสามเซนเตอร์ ส่วนคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนวันนี้ทางฝั่งอาร์เซนอลนั้นจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ก็ได้แก่ แบนเบรโน ชิดริก ซัวเรส ฟรอปโฮดิง ปาโบ มารี คิรัน เทรนี โทมัส ปาเต อัลเบิร์ต แซมบี้ โลคอนกา นิโคลัส เปเป้ เอบิล สมิธโปร พีแอร์ เอมริก โอบามิยอง และก็อเล็กซอง ลากาเซตนะครับ ส่วนฝั่งเชลซีนั้นจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ก็ได้แก่ เอดูอาร์ แมนดี้ เซซ่า อัสริโกตา อันเดส คิตเทนเซน เคิร์ต ซูมา มาร์กอส อารอนโซ รูเบน ลอฟตัสชีก คอนเนอร์ การาเกอร์ มาเตโอ โควาซิช คาราม ฮัสซัน โอดอย ชามี่ อับราฮัม และก็คริสเตียน พูลิซิชนะครับ โดยผลงานห้านัดหลังสุดเนี่ยที่พบกันของทั้งสองทีมนี้ งานนี้วันที่ ยี่สิบเก้า เดือน สิบสอง ปี สองพันสิบเก้า อาร์เซนอลแพ้เชลซีไปหนึ่งต่อสอง วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนหนึ่ง สองพันยี่สิบ เชลซีเสมออาร์เซนอลไป สองต่อสอง วันที่ หนึ่ง เดือนแปด สองพันยี่สิบ อาร์เซนอลชนะเชลซีไป สองต่อหนึ่ง วันที่ ยี่สิบหก เดือน สิบสอง สองพันยี่สิบ อาร์เซนอลชนะเชลซีไป สามต่อหนึ่ง และวันที่ สิบสอง เดือนห้า สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ เชลซีก็แพ้อาร์เซนอลไป ศูนย์ต่อหนึ่ง โดยเกมนี้จะเป็นเกมอุ่นเครื่อง แต่ก็ถือว่าเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรี เนื่องจากเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์น่าจะไม่ยอมกันง่ายๆ อย่างแน่นอนนะฮะ ซึ่งทัพปีศาจแดงเนี่ยก็หวังจะสยบสิงห์บลูเก็บชัยในถิ่นของตนเองให้จงได้ เช่นเดียวกับทางทีมเยือน ก็น่าจะต้องการชัยชนะเช่นเดียวกัน หากเทียบกับศักยภาพของทีมโดยรวมแล้วตัวนักเตะเนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่าอาร์เซนอลน่าจะดูดีกว่า เพราะแข้งตัวหลักๆนั้นอยู่กันครบ ฝั่งเชลซียังไม่มีชื่อบรรดานักเตะตัวหลักอีกเกือบครึ่งทีม ทำให้ฟอร์มโดยรวมนั้นดรอปลงอย่างแน่นอน เชื่อกันว่าเกมนี้น่าจะออกเบียดแบบสูสี แต่เมื่อบทกันไปบทกันมาตลอดทั้งเกม ยังไงซะเชื่อในความหลากหลาย และความเก๋าเกมของนักเตะอาร์เซนอลน่าจะหาช่องยิงและก็เบียดชนะเชลซี ที่มีแต่ขุมกำลังสำรองแบบได้แบบบุดหวิดนะในค่ำคืนวันนี้นะผมเป็นว่างานนี้นะฮะ ทางอาร์เซนอลนั้นก็มีเหนือกว่าทางเชลซี แต่ซะอย่างนั้นแล้วถ้าเชลซีทำเต็มที่และแก้เกมได้ดี ก็มีโอกาสชนะได้ในค่ำคืนวันนี้นะครับ อย่าลืมไปชมพวกเขากันได้นะฮะ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ถ่ายทอดสดนะครับผมทางช่องอาร์เซนอลไบรท์ แล้วก็เชลซี เอ เอฟ ซี นะครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ วินเชอร์เบิร์นเผยเหตุผลดิวอาร์เซนอลคว้าแทมมี่อับราฮัมจะกลายเป็นดิวสุดคุ้ม โดยไนเจล วินเชอร์เบิร์นนะผมตำนานแบ็กซ้ายสโมสรฟุตบอลอาร์เซนอลแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแสดงความคิดมาว่าการที่ทีมรักของตนนั้นเดินหน้าดีลในการคว้าตัวแทมมี่อับราฮัมจากทางเชลซีในตลาดซื้อขายนักเตะในครั้งนี้เป็นอะไรที่คุ้มเป็นอย่างมากเลยนะ โดยอนาคตของดาวยิงวิสาปีรายนี้ในถิ่นแซมฟอร์ดบริดจ์นั้นตกอยู่ภายใต้ความไม่แน่นอนโดยเจ้าตัวถูกจำกัดโอกาสในการลงสนามเมื่อทางโทมัสทูเคิลกุมบังเจียนสิงห์บลูแทนที่แฟรงค์แลมพาร์ดตั้งแต่ช่วงกลางฤดูกาลที่ผ่านมา ซึ่งทางอับราฮัมเนี่ยตกเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพของไอ้ปืนใหญ่รวมไปถึงอาร์เซนวิลล่าและก็เวสต์แฮมโดยคาดกันว่าผลผลิตจากอะคาเดมี่ของสิงห์ครามเชลซีจะมีมูลค่าประมาณราว สี่สิบ ล้านปอนด์โดยอาร์เซนอลตกเป็นข่าวโยงกับทางแทมมี่อับราฮัมของทางเชลซีผมคิดว่าเขานั้นเหมาะสมกับทีมไอ้ปืนใหญ่เมื่อพิจารณาจากเหล่าแข้งที่พวกเขาคว้ามาร่วมทัพช่วงหลังนี้เขายังมีอายุน้อยและยังคงต้องการจะพิสูจน์ตนเอง ผู้คนต่างตั้งคำถามถึงความคงเส้นคงวาของเขาแต่สิ่งที่นะฮะคุณต้องการจากแข้งวัยกระเตาะเหล่านี้ก็คือการทุ่มเทมีส่วนร่วมกับทีมคำถามที่ว่านั้นเขาจะสามารถสอดแทรกสู่ทีมได้หรือไม่หากปีแอร์เอเมริกโอบามิยองฟอร์มเข้าฝักคำตอบคืออาจจะไม่เว้นแม้แต่เสียแต่ขยับเอาดาวเตะทีมชาติกาบองไปเล่นที่ริมเส้นฝั่งซ้ายซึ่งอย่างนั้นจะทำให้ทีมต้องเสียสละบูคาโยซาก้าหรือนิโคลัสเปเป้ก็ได้นะ การมีอับราฮัมอยู่ในทีมทำให้ทีมมีศักยภาพที่พัฒนาไปสู่อีกระดับหนึ่งอาร์เซนอลนั้นมีทางเลือกเพิ่มขึ้นแม้ว่าอเล็กซองลากาเซตจะตกเป็นข่าวโยงกับทีมอื่นๆในตลาดซัมเมอร์นี้เช่นเดียวกันก็ตามที เป็นว่าดีลของแทมมี่อับราฮัมคนนี้ก็ดูแล้วมีโอกาสจะย้ายอย่างแน่นอนครับ แล้วมาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ พูลิซิชเชื่อเชลซีแกร่งพอจะโค่นแมนซิตี้ขึ้นไปคว้าแชมป์ลีกในซีซั่นนี้ได้อย่างแน่นอน โดยทางคริสเตียนพูลิซิชกลางรุกพรสวรรค์สูงของทางเชลซีออกมาประกาศอย่างมั่นใจมาว่าทัพสิงห์ครามเชลซีควรจะมีโอกาสโค่นแมนซิตี้ขึ้นไปคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ ที่กำลังจะเปิดฉากขึ้นอย่างแน่นอนนะ โดยบอกตามตรงนะว่าผมเองก็ยังมีความรู้สึกตื่นเต้นในการคว้าแชมป์ ยู ซี แอล หลงเหลืออยู่เหมือนกันนะเพราะมันเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่น่าเหลือเชื่อที่สุดแล้ว การประสบความสำเร็จในระดับนี้เป็นอะไรที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผมและก็เพื่อนร่วมทีมได้มากเลยทีเดียวเราทุกคนตระหนักกันว่าการแข่งขันแย่งชิงในฤดูกาลใหม่นี้ด้วยตำแหน่งแชมป์ยุโรปนี่คือเรื่องสำคัญมากเลยนะอย่าลืมนะว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นเวทีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของทวีปยุโรปเสมอเส้นทางก่อนจะก้าวขึ้นไปครองบัลลังก์มันโหดหินที่สุดแล้วจนไม่รู้จะอธิบายออกมาเป็นคำพูดยังไงแต่ในที่สุดแล้วเชลซีก็เอาชนะคู่แข่งเก่งๆเหล่านั้นขึ้นไปยืนอยู่บนจุดสูงสุดได้สำเร็จฉะนั้นจึงไม่มีเหตุผลที่เรานั้นจะต้องถ่อมตัวจนเกินเหตุสำหรับฤดูกาลนี้ทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในอังกฤษก็คงเป็นแมนซิตี้เหมือนเดิมนั่นแหละครับพวกเขาคือแชมป์เก่าฉะนั้นการเอาชนะทีมระดับนั้นได้ทำให้เรานั้นมั่นใจมาว่าจะทำสำเร็จได้เหมือนกันในเวทีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโลกสโมสร Manchester United ในช่วงเช้าครับขอบคุณทุกคนติดตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ